สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ จุ๋มจะให้เพื่อนๆดูประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ จุ๋มเอามาจากโพสต์ที่จุ๋มได้เคยลงไว้ในเพจใน Facebook นะเรามาดูโพสต์แรกกันค่ะ ถ้าเราจะบอกว่าเร็วเข้าไม่งั้นพวกเราจะสายนะ เราก็พูดเป็นภาษารัสเซียได้ว่า Давай быстрее, а то мы опоздаем. Давай быстрее, а то мы опоздаем นะคะ ประโยคนี้เนี่ยเราจะใช้กับเพื่อนฝูงหรือว่าคนที่เรารู้จักคุ้นเคยนะคะเป็นภาษากันเองนะ Давай быстрее ก็คือเร็วขึ้นกว่านี้อีกนะคะคำว่าเร็วเนี่ยก็คือ быстро นะ быстро แต่ถ้าเป็นขั้นกว่านะคะก็คือเร็วขึ้นอีกนะคะจะเปลี่ยนจาก быстро เป็น быстрее быстрее นะคะถ้าเป็น adjective ก็คือ быстрый นะ быстрый แต่ในที่นี้เนี่ยมันเป็น adverb นะคะก็คือเป็น быстрее นะ คำว่า а то а то เนี่ยจะแปลว่าไม่เช่นนั้นนะคะไม่เช่นนั้น ส่วนคำว่า опоздаем เนี่ยมาจากคำว่า опоздать опоздать นะคะเป็น รูป perfective แปลว่าสายนะ เวลาเราจะมาใช้กับคำว่า мы นะคะที่แปลว่าพวกเราเนี่ยเราต้องเปลี่ยนจากคำว่า опоздать เป็น опоздаем นะคะ опоздаем แปลว่าจะสายนะคะเป็น future tense นะคะอันนี้เป็นรูปอนาคตนะ ทีนี้ มันจะมีอีกรูปหนึ่งนะคะเขาเรียกว่า imperfective รูป imperfective ที่แปลว่าสายก็คือ опаздывать опаздывать นะคะ แปลความหมายเหมือนกันหมดเลยเท่าแต่ว่าสองรูปนี้เนี่ยจะใช้ต่างกรณีกัน เราจะใช้ ในรูป perfective เนี่ยนะคะ ในกรณีที่เรา เห็นผลลัพธ์ คือหมายถึงว่าถ้าไม่เร็วกว่านี้นะเราจะสาย เห็นไหมคือถ้าไม่เร็วนะเราสายแน่นอนผลลัพธ์มันจะเกิดว่าสายแน่นอนเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นรูป perfective คำว่า perfect เห็นไหมเป็นรูปที่จบสิ้นเกิดผลลัพธ์นะคะเกิดขึ้นครั้งเดียว แต่ในรูป imperfective ก็คือเป็นรูปที่ไม่จบสิ้นเกิดขึ้นหลายครั้งเกิดขึ้นซ้ำได้อีกนะคะอย่างเช่นเราจะใช้ imperfective คำว่าสายเนี่ยในกรณีที่ว่าเพื่อนเรามาสายเพื่อนเราชอบมาสายนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าเขามาสายประจำเลยเราก็พูดว่า он всегда опаздывает он всегда опаздывает นะคะ จากคำว่า опаздывать ก็เปลี่ยนเป็น опаздывает มาใช้กับ он นะคะเราจะใช้ในรูป imperfective เพราะว่ามีคำว่า всегда คือประจำนะแสดงว่าการสายของเขาเนี่ย เกิดขึ้นเป็นประจำเกิดขึ้นซ้ำนะคะไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งเดียว ประมาณนี้นะคะ เวลาที่เราจะเลือกว่าเราจะใช้คำกริยาเนี่ยในรูป imperfective หรือ perfective ให้เราดูว่ากริยานั้นมันจบสิ้นไหม มันกำลังดำเนินอยู่ไหมนะคะถ้าเกิดว่ากริยานั้นกำลังดำเนินอยู่เป็นรูป present tense เนี่ยเราก็ใช้ในรูป imperfective หรือกริยานั้นเนี่ยมันไม่จบสิ้นมันเคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต แล้วมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้อีกในอนาคต เราก็ใช้ imperfective ในรูป past tense ได้นะคะ เพราะว่า imperfective เนี่ยมันมีทั้ง 3 tense เลยก็คือปัจจุบันอดีตและก็อนาคต ถ้ากริยานั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นซ้ำได้อีกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรากำลังพูดถึงกริยานั้นที่เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว หรือว่ามันเห็นผลลัพธ์ขึ้นอ่ะเรามองถึงผลลัพธ์อ่ะเราจะใช้ในรูป perfective อย่างเงี้ยค่ะ คือเรื่อง imperfective กับ perfective ในภาษารัสเซียนะจุ๋มว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะ แล้วก็มันจะคือหลักการเนี่ยเราก็พอจำได้ใช่ไหมว่าโอเค perfective เนี่ยเกิดขึ้นครั้งเดียวเห็นผลลัพธ์ imperfective เนี่ยเกิดขึ้นหลายครั้งไม่จบสิ้น แต่พอเอาเข้าจริงๆนะคะ เวลาเราจะแต่งประโยคขึ้นจริงๆเนี่ยบางทีเราก็งงนะว่าเราจะเลือก imperfective หรือว่า perfective ดี เพราะว่าแบบมันอาจจะมันยังไม่เก็ตอะค่ะนะถ้าเกิดเราเรียนแต่ทฤษฎีเนี่ยเราจะยากนิดนึงในการที่เราจะแต่งเองใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราเห็นบ่อยเห็นเยอะนะคะ ฟังบ่อยอ่านบ่อยเจอตัวอย่างประโยคบ่อยๆเนี่ยค่ะ เราก็จะนึกออกจำได้ แล้วเวลาเราเอาไปประยุกต์ใช้กับคำศัพท์ตัวอื่นๆเนี่ยเราก็พอเห็นภาพนะคะ เพราะฉะนั้นจุ๋มว่าการเรียนภาษาไหนก็ตามนะคะเราจะต้องเห็นประโยคด้วย ถ้าเราเรียนแต่ทฤษฎีเนี่ยมันไม่เห็นภาพ ให้เราเนี่ยมองหาประโยคที่เขาใช้กันอยู่เลยนะคะแล้วทีนี้เราก็จะได้เอาเปลี่ยน เราจะเปลี่ยนคำกริยาเป็นอย่างที่เราอยากได้ที่มันใกล้เคียงกัน เราก็จะได้พอจะทำได้นะคะ ถ้าเกิดเราเรียนแต่ทฤษฎีเลยเนี่ยเราก็มาแต่งเองบางทีอาจจะผิดได้นะคะ ซึ่งก็เป็นประสบการณ์ตรงของจุ๋มเองนะคะ คือตอนนี้จุ๋มก็ยังแต่งผิดแต่งถูกอยู่นะคะ ประโยคอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งการที่เราทำผิดนะ พูดผิด เขียนผิด อะไรผิดเนี่ยนะคะ จุ๋มว่ามันเป็น เราอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องแย่หรือว่าเรื่องน่าอายนะคะ เราต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส คือถ้าเรารู้สึกอะไรไม่แน่ใจว่ามันจะผิดหรือถูกเนี่ย ให้เขียนเลยให้พูดเลย แล้วเดี๋ยวคนรู้เนี่ยเขาจะมาแก้ให้เราเอง แล้วเราก็จะจำได้ไปเลยนะคะ นะ คือเวลาเราเรียนภาษาใหม่เนี่ยนะคะ เราต้องทำหน้าให้หนาๆเข้าไว้นะคะ คือจุ๋มเนี่ยอายจน จนด้านแล้วตอนนี้ สารภาพตามตรง คือจุ๋มเนี่ยทั้งทำเพจนะคะ แล้วก็ทำ YouTube บางทีก็เกิดมีข้อผิดพลาด แล้วก็จุ๋มก็แบบนะ คือมันเป็น Public อย่างเงี้ยค่ะ Publish ทุกคนมาเห็น แล้วจุ๋มก็เขียนผิด ก็มีการเขินอายนะ ตอนแรกจุ๋มก็จะอายมากนะคะ หลังๆจุ๋มเริ่มชินนะ ถ้าใครมาบอกว่าจุ๋มผิดแล้วก็แก้ให้จุ๋มถูกเนี่ย จุ๋มก็แบบ จำได้หนักเลย เพราะว่ามันมีความอายผสมอยู่นั้นด้วยนะคะ คลิปนี้จุ๋มก็ฝอยมาเยอะแล้วนะคะ ตอนแรกจุ๋มก็เตรียมมาหลายโพสต์นะ แต่ว่าไม่เป็นไรยกไปคลิปหน้าก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจุ๋มจะไม่ฝอยแล้วนะ <laughs> จุ๋มจะเอาเฉพาะที่จุ๋มอธิบายคำศัพท์ให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ถ้าเกิดว่า เห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จุ๋มด้วยนะคะ คลิปนี้จุ๋มฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ